สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม พบสิ่งปกติในปลาคาร์ฟตัวหนึ่งของผมนะครับ ก็คือ เจ้าโคฮากุนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวกำลังมานะครับตัวนั้นนะครับ สังเกตที่หัวนะครับ นอกจากจะเป็นฝ้าอย่างที่ผมลงคลิปไปนะครับ เหมือนมันจะมีปูดๆขึ้นมาตรงบริเวณหัวด้วยนะครับ ผมก็เลย คิดว่าน่าจะต้องตักขึ้นมาเช็คแล้วล่ะครับว่า มันคืออะไรนะครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับ ตรงหัวเขาจะเป็นปูดๆติดเกล็ดนะฮะ ครับก็ ตักขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ใส่กระมังก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ จะสังเกตว่าตรงหัวเขาตรงนี้นะครับ มันแปลกๆ2จุดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็น อะไรเป็นขุยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันอีกทีครับ เดี๋ยวตักใส่กระมังครับผม ต้องบอกว่าตัวใหญ่แล้วก็ล่ำมากกว่าที่คิดนะครับ เห็นในบ่อเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่พอตักขึ้นมานี่ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมขอลองวัดไซส์คร่าวๆนะครับ วัดไซส์เหรอ โอเค สงบเสงี่ยมมากเลยนะครับ 67 เซนครับผม 67 เซนนะครับสำหรับปลานิไซนะครับ เบื้องต้นดูนะครับ อ้าว เหมือนเขาเป็นหูแล้วเป็นอะไรครับเนี่ยพอผมจิ้มนะครับ จะมีเลือดไหลออกเห็นไหมฮะ อ๋อโอเคไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ครับสงสัยต้องใส่ยาพอดีเลย เนี่ยครับพอเราสะกิดไม่ได้สะกิดครับแค่ลูบๆนะครับ มันก็จะแตกออกไปนะครับนี่ครับลอยไป โอ้เป็นเหมือนเนื้อเสียอะไรอย่างนี้นะครับ งั้นตรงนี้ก็น่าจะใช่นะครับ เนี่ยครับเป็นป่องออกมานะครับ ไม่รู้เป็นอะไร อ๋อเป็นป่องๆปูดๆนะครับ ไม่รู้อันนี้ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับ เนี่ยครับ พอผมกดลงไปนะครับ มันก็จะแตก นี่ครับ ออกไปแล้วครับ แตกไปแล้ว ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะครับ อาจจะไกลหน่อยต้องโทษทีนะครับโอเคครับใกล้แล้วครับนี่ครับ เมื่อกี้มันปูดนะฮะแล้วผมก็เนี่ยครับ มันก็ออกไปแล้วจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ สังเกตจุดนี้จะค่อนข้างใหญ่นะครับ มันจะนิ่มๆนะครับ เป็นปูดๆมือลงให้อ้าวแตกเลยครับโอ้โหนี่ครับ แตกไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ โรคจุดขาวหรือเปล่าครับ เป็นอีกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ ฝากรบกวนด้วยนะครับ สังเกตหัวเขาจะเป็นฝ้าขาวด้วยนะครับ เพราะตอนนี้หน้าหนาวนะครับ อุณหภูมิกลางคืนก็มีประมาณ 21-22 องศานะครับผม แล้วจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับแตกออกไปแล้วครับ ผมสะกิดเบาๆเองผมลูบเบาๆไม่สะกิด มันก็จะมีแบบเนี่ยครับเลือดพุ่งออกมานิดๆเนี่ยไปแล้วครับเลือดไปแล้วนี่ครับ โอ้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับ วานผู้รู้ด้วยนะครับว่า รักษายังไง แต่เบื้องต้นผมเอาเขาขึ้นมาผมเข้าใจว่า เป็นโรคอะไรไม่รู้เนี่ยครับออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่ยาให้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ยาเหลืองนะครับ ทานะครับป้ายแล้วก็ใช้ คือยาเหลืองคือบัตเบตาดีนะฮะแผลสด รักษาแผลสดเนี่ยครับผมใช้เกล็ด ถากๆนะครับให้มัน ออกไปจุดนี้ด้วยนะครับ ผิวเป็นลอกๆออกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคหน้าหนาว จุดนี้จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ให้ดูชัดๆนะครับ โอเคครับใกล้แล้วครับนี่ครับเมื่อกี้มันปูดนะฮะแล้วผมก็เนี่ยครับ มันก็ออกไปแล้วจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ สังเกตจุดนี้จะค่อนข้างใหญ่นะครับ มันจะนิ่มๆนะครับเป็นปูดๆมือลมให้อ้าวแตกเลยครับโอ้โหนี่ครับแตกไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ โรคจุดขาวหรือเปล่าครับเป็นอีกอะไรงี้หรือเปล่าครับฝากรบกวนด้วยนะครับ สังเกตหัวเขาจะเป็นฝ้าขาวด้วยนะครับเพราะตอนนี้หน้าหนาวนะครับ อุณหภูมิกลางคืนก็มีประมาณ 21-22 องศานะครับผม แล้วจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับแตกออกไปแล้วครับ ผมสะกิดเบาๆเองผมลูบเบาๆไม่สะกิด มันก็จะมีแบบเนี่ยครับเลือดพุ่งออกมานิดๆเนี่ยไปแล้วครับเลือดไปแล้วนี่ครับ โอ้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับ วานผู้รู้ด้วยนะครับว่า รักษายังไง แต่เบื้องต้นผมเอาเขาขึ้นมาผมเข้าใจว่า เป็นโรคอะไรไม่รู้เนี่ยครับออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่ยาให้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ยาเหลืองนะครับ ทานะครับป้ายแล้วก็ใช้ คือยาเหลืองคือบัตเบตาดีนะฮะแผลสด รักษาแผลสดเนี่ยครับผมใช้เกล็ด ถากๆนะครับให้มัน ออกไปจุดนี้ด้วยนะครับ ผิวเป็นลอกๆออกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคหน้าหนาว จุดนี้จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ให้ดูชัดๆนะครับ นะครับออกไปแล้วครับ ออกไปแล้ว ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนี่ครับ คือมันเกิดจากการที่ว่าเขาเป็นฝ้าแล้วก็กลายเป็น ปูดๆนะครับ อย่างนี้ โอเคขอเช็คเพศเลยนะครับ น่าจะเป็นเมียนะครับ เพราะว่าเขาอ้วนสมบูรณ์แล้วก็ครีบนี่ลื่นปลื้ดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าแต่เห็นนานนะครับ ตรงนี้ไม่มีหน้ามีอะไร โอเค ก็เดี๋ยวจะทา เบตาดีนแผลสดนะครับ แล้วก็ปล่อยลงบ่อเหมือนเดิมนะครับ พ่นด้วยยาม่วงด้วยนะครับ โอเคหลังจากที่ผมทาเบตาดีนนะครับ แล้วก็พ่นยาม่วงทับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะปล่อยลงบ่อนะครับ วางยาสลบอ่อนๆนะครับ คือไม่อยากรบกวนเขานะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับสำหรับ พี่ๆท่านไหนทราบว่าเขาเป็นอะไรก็ฝาก คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการรักษาด้วยนะครับ ถ้าไงผมคงต้องตักเขาขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเคก็ ปล่อยลงบ่อดังเดิมนะครับผม ให้เขาฟื้นตัวนะครับ